สวัสดีครับครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคมชัดลึกเม้นเมาส์ครับ
สวัสดีค่ะ เม้นเมาส์ค่ะ
กลับมาพบกับเราในวันอังคารเนาะพี่ฝนเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ดูท่าทางของเราจะไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าสองคนนี้จะไม่สมประกอบกันทั้งคู่เลยนะ
บ้าก็สมประกอบอยู่แต่ไม่ได้
<laughs>
คือต้องบอกก่อนว่าคือป่วยเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
ใช่ ไหนจะฝนตกไหนจะแดดออกฉันเปลี่ยนตามไม่ทันเลยจริงๆพี่ฝน
ใช่ใช่ ใช่แล้วคือเมื่ออาทิตย์ก่อนไปตากฝนกับพี่แป๋ววิ่งตากฝนกัน
อ่า
คิดว่าเบลเอเป็นนางเอกมิวสิกกันอยู่สองคนเดิน
<laughs> ตายแล้ว สวยๆโอ้ยตายแล้ว
แล้วเป็นไงล่ะวันนี้ก็เลยสุดเลย
เปื่อยเลยนะที่ผู้ชม
แต่ถึงจะป่วยยังไงก็ต้องมาทำหน้าที่ใช่ไหม
เราก็มี ข่าวดีๆมาฝากแล้วก็นะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากับงานนาฏราชครั้งที่3นั่นเองนะผู้ชม
ใช่ ใช่ค่ะแล้วซึ่งครั้งนี้นะคะแตกต่างจากครั้
ก่อนๆนะ
งสองครั้งแรกคือ
ทั้งเปลี่ยนมา
เรื่อง สถานที่อย่างแรกเลยคือเรื่องสถานที่
เป็น จากเดิมนะเป็นหอประชุมกองทัพเรือ
ใช
มาเป็นที่เซ็นทรัลแกรนด์
่ ใช่อะเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเอง
เซ็นทรัลเวิลด์และ
ซึ่งยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็งานนี้สมราคาความเป็นคุณหนูบอยจริงๆคุณบอยถกลเกียรตินะ
ไม่ใช่จริงๆต้องบอกว่าคือคนอาจจะมองว่างานนาฏราชเนี่ยเป็นงานของทางเอ็กแซกทางคุณบอยถกลเกียรติเป็นคนจัดแต่จริงๆแล้วมันคือเป็นงานของสมาคมวิทยุและวิทยุโทรทัศน์
คุณเอ็กแซก สมาคมวิทยุและโทรทัศน์ จัดร่วมกัน
ซึ่ง ใช่ซึ่งเป็นงานที่จัดร่วมกันนะคะซึ่งปีนี้เป็นปีที่3หลายคนก็เขาบอกว่าผลที่ออกมาก็มีแบบคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่รางวัลหนึ่งที่ทุกคนยอมรับเลยคือรางวัลนักแสดงนำหญิงเพราะกวาดมาทุกเวทีเลย
แต่ คือรางวัลนะ ถูกต้อง เรยาแล้วก็กวาดของเราด้วย
ใช
ชม่พู่อารยาเอฮาเกตนะย่อดเยี่ยมจาก
ใช
ดอกส้มสีทอง
ส้มสีทองในบทเลยาซึ่งบนเวทีทุกคนก็แบบว่าเห็นชมพู่ร้องไห้เขาบอกว่าเอ้ยทำไมถึงแบบว่าชมพู่ยังแบบคือได้มาหลายรางวัลแล้วทำไมถึงเวทีนี้ถึงร้องไห้
ยังต้อง เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ฝนเพราะว่ารางวัลนาฏราชเนี่ยเป็นรางวัลพิเศษที่แบบไม่เหมือน
มีเหตุผล ไม่เหมือนรางวัล
รางวัลอื่นๆเพราะว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลของคนบันเทิงซึ่งโหวตให้
อื่น ใช่
กันเองแล้วแบบมันเหมือนแบบรางวัลเหมือนออสการ์อย่างเงี้ยที่มีการเก็บข้อมูลโดยไปแบบสอบถามคนทั้งวงการว่าเอ้ยมีแคนดิเดต
กันเองใช่เขา
ทั้ง5คนเป็นคนนี้นะอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบลงคะแนนกันโดยเป็นความลับที่สุดแล้วซึ่งทั้งหมดทั้งมวลโดย
ใช่
คะแนนที่ชมพู่ได้นั้นก็มาจากแบบเพื่อนในวงการทั้งนั้นน่ะแบบชม
ใช่ซึ่ง มันเท่ากับว่าบ่งบอกว่าคนในวงการยอมรับฝีมือของชมพู่ในบทนี้
ใช่ แล้วถูก
และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้น้ำตาของชมพู่เนี่ยเห็นน้ำตาของชมพู่คือว่า
ก็คือ
ช่วงเนี้ยคุณพ่อของชมพู่อยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ที่ ICU แล้วคือทำงานหนักมากแล้วคือ่ว่าบอกว่ามารับรางวัลเนี้ยพอเสร็จจากมารับรางวัลชมพู่ต้องไปถ่ายละครต่อเขาบอกว่าเหลืออีก9ซีนอะวันนั้นอะ
ครับป่วยอีกแล้วใช่ ใช ก็ต้องกลับ โอ้ตาย
ซึ่งพอออกจากชมพู่ออกจากงานประมาณสัก เกือบ2 ทุ่มเนอะโหแล้วคิดดูสิเหลือ9ฉากอะต้อง
2 ทุ่ม 9 ฉากแล้วก็ไหนต้องวิ่งกลับไปที่โรงพยาบาลไปหาคุณพ่ออีกนะ
ใช่เขาบอกว่าช่วงนี้ก็คือไม่ได้ไปคือชมพู่บอกทำงานหนักมากเพราะว่าละครเรื่องสาวบ้านไร่
อืม กับ
เอ้ยหนุ่มบ้านไร่กับหวาน
หนุ่มบ้านไร่กับสาว
ใจไฮโซกำลังจะ
ใจไฮโซ
on air แล้ววันเสาร์นี้นะคะเขาก็บอกว่าคือต้องเร่งถ่ายมากชมพู่ก็เลยบอกว่าไม่มีเวลาไปดูแลคุณพ่อ
ใช่ อืม มันเป็นเรื่องที่ดราม่านะแบบ
ใช่
เป็น เหตุผลที่แบบ เราแบบฟังแล้วแบบอุ๊ยอยากจะร้องไห้ตามนะวันนั้นที่แบบเห็นชมพู่น้ำตาไหลแล้วแบบ
แบบซึ้งมาก
ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นแบบเข้าใจอารมณ์เธอนะ
ใช่นะ
เออนอกจากที่จะมีแบบ อารมณ์ร่วมแบบคนที่ได้รับรางวัลนะพี่ฝนยังมีอารมณ์แบบ
ไม่ใช่บอกว่า
อืม
คืออารมณ์แบบไหนต้องถามก่อนว่าอารมณ์แบบไหนอ่ะ
มันเป็นแบบบรรยากาศเก็บตกในงานที่แบบ
นั่นแหละสิ่งที่อยากรู้
ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นในแบบกล้องในทีวีไงไม่ได้ถ่ายทอดตรงนั้นแต่ว่า
ถึงจะถ่ายทอดสดแต่มันไม่ได้สดซะทุกอย่าง
ถูกต้องแต่ว่าเราก็แบบนะสายตาพิฆาต
เอามาแอบเมาส์หน่อยมาแอบเมาส์หน่อยอ่ะเรื่องแรกอะไรเรื่องแรก
เรื่องแรกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไม่อยากจะมาโยงนะแต่มันก็เป็นประเด็นนะคุณผู้ชมอย่างแบบอดีตความหลังกับการปะกันแหมนะ
อ่ะ มาเจอกันในงาน
ของแต่ละคู่นะแบบหลายคู่มากอ่ะ
เริ่มแรกคู่ไหน
เอารุ่นใหญ่ก่อน
อ่ะ
พี่บีบีน้ำทิพย์
แต่คู่นี้จี๊ดสุดนะเราว่า
กับพี่เคลลี่
ใช่
แถมมีพ่วงด้วยกับมากับน้องกรีนจ้า
ใช่แล้วคือแบบว่าถ้าใครอยู่ในงานจะเห็นว่าอาจคือถ่ายทอดสดทุกคนอาจจะเห็นอยู่แล้วว่าพี่เคลลี่ธนภัทรควงน้องกรีนมาซึ่งแบบสวยมากเลยนะน้องกรีน
อืม ใช่ อันน้องกรีน อืม สวยมากแล้ว
ซึ่งพอพี่เคลลี่
<laughs>
มากับน้องกรีนเสร็จกล้องก็แพนไปเลย
บีน้ำทิพย์ค่ะ
<laughs> ซึ่งบีก็มาร่วมงานด้วยแต่
แต่ก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว
ใช่คือเห็นว่าเขาก็มีการยิ้มส่งตาหวานให้กันนะทักทายกันเพราะจริงๆคู่พี่เคลลี่กับบีเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ก็ยังดีนะถึงจะแบบว่าไม่ได้อยู่ในฐานะของคนรู้ใจแล้ว
ทักทายกันนะ ใช่ อืม ดี ใช่แต่ว่าทั้งคู่ก็มีต่างก็ไปแบบมีความเป็นคนรักกันแล้วมีทั้งคู่อย่างเงี้ยก็
ใช่แต่เราแอบสงสัยอย่างหนึ่งรู้ป่ะ
ว่า
ตอนแรกอะที่เราเห็นนะ
อืม
คือพี่เคลลี่เดินมากับน้องกรีนอะเมื่อว่าวันนั้นอะงานที่น้องกรีนชุดที่น้องกรีนใส่แบบทุกอย่างแต่งหน้าทำผม
เออ อืม
เรามองข้างๆนี่แบบว่าเหมือนบีมากเลยนะ
โอ้ตายแล้ว
จริงๆตอนแรกเราแบบว่าเฮ้ยเหมือนมาก
ไม่คือน้องกรีนเขาสูงอยู่แล้วดูทุนเดิมพอๆกันกับพี่บีเลย
อ่า อืม
แล้วทีนี้ความแบบหน้านะนางก็เรียวหน้าก็เรียวเหมือนกันอะไรอย่างนี้
พอมองข้างๆเราอาจจะเข้าใจผิดไปได้
อาจจะประหนึ่งว่าเอ้ยพี่บีหรือเปล่าแต่ว่าคงแบบ
ไม่ใช่
อย่าไปฟังใจพี่
ไม่ใช่ก็คือเป็นคนสวยเหมือนกันไง
<laughs> ใช่เป็นคนสวยเหมือนกันแต่ไม่เหมือนอีกสองคู่หลังที่เราจะพูด
อ่ะอีกคู่ อีกสองคู่หลังมัน
ดังต่อไปนี้คือ
คือมีการเจ็บจี๊ดไหมเหมือนคู่แรกไหม
ไม่รู้ว่าเจ็บจี๊ดหรืออะไรแต่ว่าแบบมีการแบบชะเง้อชะแงะแบบหาทางออกอะไรกันอุ้ยวุ่นวายสับสนอลหม่านกันไปหมด
อ่ะ คู่แรกก่อน
อ่ะขอพี่เป็นพี่วีก่อนละกันเป็นรุ่นใหญ่
วีรภาพสุภาพไพบูลย์
พี่วีรภาพนะก่อน คือแบบงานกำลังจะเลิกนี่แหละพี่วีกำลังจะแบบออกมาจากงาน
อืม จ้า
บังเอิญว่าความหลังของพี่วีนั้นก็คือปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูลนะ
ความหลังของพี่วี ซึ่งปุ๊กลุกก็มาร่วมงานนี้ด้วยอืม
ถูกต้องแล้วนางก็แบบโอ้ยเข้าออกเดินเข้าออกงานแบบมาเข้าห้องน้ำบ่อยมากจนแบบนักข่าวต้องแบบดึงตัวนะดึงตัวใครแบบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไปหาฝนทิพย์ฝนทิพย์จัดให้ทุกคนค่ะ
อ่า
<laughs> ก็แบบว่าฝนทิพย์ก็ยังยืนสัมภาษณ์อยู่สัมภาษณ์กับนักข่าวสักพักหนึ่งพี่วิรภาพเดินออกมาอ้าวเดินมาชะงักกันแบบใกล้ๆตรงเนี้ยระยะห่างกันไม่กี่เมตรเนี่ย
เออ อืม
ชะงักตึ้งแล้วแบบหันซ้ายหันขวาเพราะว่าเจอแบบวงสัมภาษณ์ฝนทิพย์น้องปุ๊กลุกอยู่
อ่า
ก็แบบหันซ้ายหันขวาอีเราก็สงสัยอ่ะพี่วีจะไปไหนคะแบบเราก็สงสัยส่วนตัวไม่ตอบจ้ะหันซ้ายหันขวาเดินสักพักหนึ่งคนก็เริ่มมองแล้วไงนักข่าวตรงนั้นเยอะมากเริ่มมองแล้วสักพักหนึ่งเดินอ้อมจ้ะอ้อมหลังนักข่าวไปแต่ไม่อะไรนะยังไงก็ไม่รอดอยู่ดี
เออ เออ
โดนแซวโหยคนเขาโห่กันทั้งงานเลยแบบวิวอะไรเงี้ยทำไมไม่แบบ
เออ อ่า
ทักทายกันหน่อยล่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบน้องฝนทิพย์ก็ได้แต่แบบ
โธ่
ยิ้มเป็นนางงามสวยๆของนางไปอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ก็จริงๆแล้ว <laughs> ต้องบอกว่าคือพี่วีเขาอาจจะไม่ได้อยากให้เป็นประเด็นคือถ้าแบบว่าเดินไปตรงๆอย่างเงี้ยแล้วคือแบบเจอน้องปุ๊กลุกจริงๆก็คงทักทายกันได้แต่กลัวว่าจะเป็นประเด็นนะเข้าข้างเข้าข้างเข้าข้าง
<laughs> ก็ ไม่ไงพี่ฝน เราก็สงสัยว่าเอ้ยคนมันเคยมันก็รู้จักกันนะแต่ว่าเฮ้ยจะมาเอ้ยเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยมา
อืมก็
เป็นพี่ชายกับน้องสาวกันที่แสนดีทำไมจะทักทายกันไม่ได้ล่ะ
ไม่ใช่ก็บอกแล้วไงกลัวเป็นประเด็นเดี๋ยวแบบว่าเออมาทักทายกันเดี๋ยวคนอ่ะแบบถ่านไฟเก่าคู่อะไรหรือเปล่าพี่วีเขาไม่อยากให้เป็นประเด
เออ อื ม อุ้ยแต่ปุกลุกเขาก็บอกว่า
็น
ในงานนะเขาก็แบบเหมือนตอนแรกจะได้นั่งด้วยกันนั่งร่วมโต๊ะเลยจ้าแต่ว่า
อืม อ่า อุ๊ย แล้วไม่ได้นั่งเหรอคะอะไร
at the end ก็คือฝนเทียมเนี่ยต้องขึ้นไปบนเวทีก็เลยแบบคลาดกันไงแล้วสุดืท้ายก็ไม่ได้นั่งด้วยกันเพราะว่าทีมงานเขาก็รู้อ่ะสองคนนี้สงสัยแบบ
อ่า อ ม
แอบจะไปแบบกระซิบบอกอุ๊ยพี่กลัวแบบ พี่วีเขาจะเกรงอะไรอย่างงี้ก็ขอเปลี่ยนโต๊ะหน่อยนิดนึงก็เลยไปร่วมโต๊ะอีกวงนึงน่ะ
อ๋อ อ๋อคือน้องปุ๊กลุกขอเปลี่ยนโต๊ะ
อืม ใช่ขอเปลี่ยนโต๊ะแบบว่าเออกลัวพี่วีเกรงเดี๋ยวคนเขาจะไปจับเป็นไปเมาส์เป็นประเด็นอีกอะไรอย่างงี้
ไม่ต้องห่วงพี่วีนะจริงๆพี่วีเป็นคนเก่งด้านนี้มาก
<laughs> ถูกต้องพี่วีดูสังเกตจากที่เล่ามาเมื่อสักครู่นี้แบบกำลังหาหันซ้ายหันขวา
มาพี่วีเป็นคนแก้สถานการณ์เก่งมากไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเรื่องนี้จริงๆจะบอกปุ๊กลุกว่าไม่ต้องห่วงอ่ะ
ใช่ แต่ว่าอ่ะ
อีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่ง
พี่เวียใช่ไหมเป็นยังไง
เวียสุกลวัฒน์แล้วก็แพนเค้กเขมนิจ
เห็นว่า ถูกต้องอันนี้ก็ลายนี้ก็เหมือนกันกับปุกลุกนะแพนเค้กยืนสัมภาษณ์อยู่
ก็ คล้ายๆกันแพนเค้กยืนสัมภาษณ์อยู่แล้วก็มีคนแอบเห็นว่าแบบว่าเวียเขาก็แบบกักแบบคือจะออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือหนุ่มเวียเขาก็เลยแบบบอกว่าอ่ะงั้นยังไม่ออกมาดีกว่า
<laughs> อืม ว่า เออ อืม
เขาคงคือวีกับเวียเนี่ยคือนิสัยเขาค่อนข้างคล้ายกันคือไม่อยากให้เป็นประเด็นไง
อืม ใช่ คือแบบ เออก็เข้าใจนะแต่ว่าลายคือลายของพี่เวียกับแพนเค้กมันไม่ค่อยแบบ
คน มันก็
happy ending สักเท่าไหร่ไง
นะ แต่คือเขากลับมาร่วมงานกันได้ไงตอนนั้น
ใช่ เพราะว่าแพนเค้กก็บอกเราว่าเอ้ยถ้าจะกลับมามีถ้ามีการแบบกลับมาร่วมงานกันอีกก็ฉันก็แพนเค้กก็ยินดีแล้วก็ไม่
อืม อืม
กระตะขิดตะขวงใจอะไรเลย
แต่ก็คือนั่นคือในงานละครแต่ว่าพอออกมางานอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าออกมาแล้วประจันหน้ากันเดี๋ยวก็จะต้องมีคนจับมานู่นจับมานี่อะไรอย่างเงี้ยสองคนนี้ก็อาจจะ
อืม อืมแต่
นิดนึงนะมันก็เป็นเรื่องที่เราก็พอจะเข้าใจแหละเนาะเขาคงไม่ได้อยากไอ้นี่เพราะต่างคนต่าง
อืม ใช่
มีคนรู้ใจแพนเค้กเขาก็ชัดเจนแล้วว่าเขาก็
ใช่ คุณหมดหมี่นะ
ซึ่งพี่หมิวและลิตาก็เชียร์นะว่าอยากแบบว่าเขาบอกว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกัน
ถูกต้อง แล้วจะบอกว่าแพนเค้กก็แบบว่า เหมือนแบบจะรับดีหรือไม่รับดีแต่ว่านักข่าวก็ถามเลยไปแล้วนะว่าเอ้ย
เออ
แล้วกับหมวดหมีเนี่ยเป็นยังไงเห็นว่าแบบพี่หมิวก็แบบว่า
อืม
เป็นคนเชียร์ให้เลยนะแบบแพนเค้กก็ได้อืมค่ะค่ะค่ะ
อืม <laughs>
ไปตามเรื่องตามราวนะคะก็แบบว่าอืมก็
ก็ ตอบลำบากเนาะ
ต่อลำบากนะเพราะว่ามันยังไม่ได้เปิดเผยเป็นทางการแล้วแถม
ใช่แล้วคือแบบว่าคือมันเป็นภาพที่ไม่มีการยืนยันชัดเจนว่าเป็น
อืม ใช่แต่ว่าแพนเค้กก็ไม่ได้บอกมาแบบว่าคนนั้นใช่นะคะหรือว่าไม่ใช่นะคะแพนเค้กไม่พูดแต่ว่าแพนเค้กก็บอกอืมค่ะก็ผลหมีก็ยังดีดีกันนะคะ
ว่าปฏิเสธใช่ไหมหรือไม่ใช่ เออ คือตอนนี้กลายเป็นว่าคนที่อยู่ในรูปที่ออกมาในโลกไซเบอร์อินเทอร์เน็ตต่างๆคือตอนนี้
คนก็ยังสงสัยไง
คนคิดไปแล้วแหละว่าคนนี้คือหมวดหมีจะใช่หรือไม่ใช่ก็ตาม
อืม ใช่
คนเขาก็รู้สึกว่าอ๋อคนนี้แหละคือใช่แล้ว
เออ
ก็เลย
ก็ทำให้คนดูแบบโอ้ คนนี้ละหมวดหมีแล้วกันอืม
<laughs> จบประเด็นไปว่าแบบคนนี้ละกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
จบประเด็นไป ถูกต้องแต่ว่ายังสงสัยยังไม่วายเรื่องสงสัยนะพี่ฝน
ยังไม่สงยังเธอไม่สงสัยเยอะจริงๆ
ก็ยังสงสัยว่าเอ้ยที่พี่เวียไม่อยากมาเจอแพนเค้กเนี่ยไม่อยากเจอแพนเค้กไม่อยากเจอแม่เว้ย
อันนี้ก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ต้อง
เออ เธอต้อง
รอดูนะแต่จริงๆคงไม่หรอก
เออ เออ
ก็คือก็เขาสองคนก็สนิทสนมกันอย่างน้องแพนกับพี่เวียเขาก็เคยสนิทสนมกัน่ตัวเวียเองกับทางคุณแม่ก็สนิทสนมกัน
ใช อืม
คงอาจจะแค่แบบไม่อยากให้เป็นประเด็นหรือเปล่า
เออประมาณนั้นอืม
แต่อันนี้เราก็ไม่รู้นะเราก็ได้แต่
ดูดูกันไป
ดูเราก็ได้แต่ดู
<laughs> อ่ะมีทั้งแบบคู่ที่ไม่ได้ตั้งใจจะควงกันมากับแต่ว่าก็มีในงานนะมีคู่ที่แบบ
อ่ะ ไม่แต่ก็
มา
มีตั้งใจไม่ใช่เหรอมีตั้งใจ
ตั้งใจควงกันมาก็เยอะอย่างแบบซีกับพี่เอมมี่อย่างงี้ก็มาร่วมงานกันด้วยแบบหวานแหววเลยทีเดียว
แต่ที่หวานที่สุดนี่ต้องยกให้คู่นี้นะพี่ชาย
พี่ชายกับพี่วิกกี้เพราะว่าพี่ชายเนี่ย
หวานมา กหวานมาก
จะบอกว่านั่งอิจฉาตาลอยตั้งแต่เข้างานจนจบงานจนน้องอ่านเนี่ยต้องแบบเข้าไปแบบถามพี่วิกกี้คะ
จังหวะ
ด้วยความ <laughs> จังหวะที่แบบอิจฉาริษยาบอกว่าพี่วิกกี้คะหลังจากแต่งงานเนี่ยชีวิตคู่มีความสุขหรือเปล่า
<laughs> ด้วยความ อิจฉาใช่ไหม
<laughs> อะไรอย่างนี้
เธอไม่ควรถามนะเพราะจริงๆคือเขาแสดงออกชัดเจนว่าเขามีความสุข happy แค่ไหน
ก็ใช่ไงเราก็อยากรู้ว่าเออแบบหลังแต่งงานแล้วเห็นทั้งคู่ก็แบบไหนจะเป็นต้องจะไปเป็นผู้จัดละครพี่ชายก็ต้องไปกำกับละครอีกแบบมือืใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปเลยไปถามพี่วิกกี้ว่าเออเป็นยังไงมั่งแบบ
อืม อ ม
จะได้ไปฮันนีมูนไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่วิกกี้บอกโอ้ย
อย่า
เอาไว้ไปฮันนีมูนในกองก็ได้ค่ะ
โอ้
โอ้ยแบบ
ยดูหวานนะฮันนีมูนในกองนะ
กิจการนะแล้วแบบพี่ชายเขาก็เป็นแบบกำลังใจส่วนหนึ่งให้พี่ชายเยอะมากพี่บิกกี้เนี่ยแบบว่าพี่ชายอยู่ไหนพี่บิกกี้ก็ต้องแบบไปตามแถมแบบ
อืม
ถามว่า เมื่อไหร่จะได้ไปฮันนีมูนพี่บิกกี้ก็บอกว่าโอ้ขอทำงานเก็บเงินก่อนเพราะว่าแบบหมดไปกับค่างานแต่งงานเยอะมากเหมือนกันอะไรอย่างนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งแบบ
อืม แหม
ถามเรื่องธุรกิจนะร้านอาหารของเขาที่แบบที่เปิดอยู่เขาบอกว่าตอนนี้ก็มีอยู่4
อืม
สาขาแล้วนะ
โอ้โหนะ
บอกว่าแบบ แต่ว่าช่วงนี้ก็แบบไม่มีเวลาจริงๆอ่ะเออ
อืม
ไหนจะละครไหนจะแบบร้านไหนจะแบบอีเวนต์อีกอ่ะโอ้เยอะแยะมากมายก็เลยแบบไม่มีเวลานะ
อืม ก็ลุ้นนะ ก็ลุ้นว่าถึงไม่ได้ฮันนีมูนแต่ถ้าได้ baby ก็ดีนะ
เบบีเหรอพี่วิกกี้บอกว่าอ๋อ
อืม
รอให้เป็นธรรมชาติแล้วกันแบบว่าแบบไม่รีบไม่เร่งอะไรอย่างงี้ก็แบบไปเรื่อยๆนะอะไรอย่างงี้
<laughs> อ่า อืม อ่ะมีอีกคู่หนึ่งแต่คู่นี้เราอยากให้พูดถึงนะว่าเพราะว่าเป็นเราชอบส่วนตัว
อืมก็คือแต่ว่าเขาไม่ได้มาควงกันมานะ
ไม่ได้มาควงกันมาแค่มาร่วมงานเดียวกันและรู้ต่างคน่ต่างรู้ว่ามางานอ่ะ
ใช เออก็คือน้องฉัตรปริยฉัตรกับกันเดอะสตาร์นั่นเอ
ใช่ซึ่งการโชว์บนเวทีนะแล้วเขาก็แบบว่าแบืบน้องชายก็ยิ้มอ่ะ
ง <laughs> อ ม สังเกตใช่ไหมว่าเอ้ยในตอนฉัดแบบดูรู้สึกว่าจะเชียร์แบบเวลาตอนที่พี่กันออกมาร้องเพลงใช่ไหม
อืม
ยิ้มหวานแหววแบบ โอ้ยแต่ว่า
อ้าว
อย่าไปคิดอะไรมากมายแต่ว่าความ
น่ารักจะตายไม่เขาคือเราถามมาแล้วว่าสรุปความสัมพันธ์เนี่ยยังไง
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้นะพี่ฝน
ค่ะ อืม
ในงานคอนเสิร์ตเดอะสตาร์8ใช่ไหม
ใช่ปิดคอน
เห็นว่าเอ้ยฉัดไปนั่งคลุกคลีวง่ในกับพ่อแม่ของกันเดอะสตาร์เลยนะ
กับพ่อแม อืมนั่นแหละ
เป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ก็คือถามก็คือพอถามชายเขาบอกว่าสถานะตอนเนี้ยก็คือเป็นกันเนี่ยอยู่ในฐานะของเพื่อนชายที่สนิทที่สุดโอ้ยดาราปะ
อื ม ดารามากกับน้องฉัด
ก็คือไปแปลกันเอาเองว่าความสัมพันธ์สรุปคือยังไงนะ
ใช่เพราะว่าเพื่อนชายที่สนิทก็คือเพื่อนชายที่สนิทนั่นแหละ
<laughs> เราไม่อยากระบุ
<laughs> ถูกต้อง
เห็นว่ามีซีนแบบว่าดราม่านิดนึงคือไม่ใช่ดราม่าเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนฉากในละครก็คือซีนของพี่วูดดี้
เออยังไงจ๊ะ โอ้ย
ไม่ได้ มิรินทัชจินดาที่เป็นพิธีกรบนเวท
คุณผู้ชีมก็คงเห็นเพราะว่า
ใช่คือเห็นกันทั่วทั้งประเทศตอนนี้คือเลิกหายข้องใจเรื่องความสัมพันธ์ของเขาสองคนว่าจะเกาเหลาอะไรไง
ใช่ อยู่ๆเดินลงไปกอดอ่ะ
ก่อนพลอยเชอร์มานที่มาร่วมงานอ่ะจบคือประเด็นนี้จบไปเลยนะคะว่าเรื่องของสองคนนี้ที่บอกว่าเกาเหลาไม่กินเส้นอย่างเงี้ยจบ
จบไหมคะ เออ อืมแต่น้อง
อ่ะชัดเจน
ก็ยังสงสัยอีกเหมือนเดิมพี่ฝน มันเป็นการแสดงหรือเปล่า
แหมดราม่านิดนึงใช่ไหมเดี๋ยวต้องรอดูนะว่ายังไงเดี๋ยวต้อง
<laughs> นะ อืม
รอเจอสองคนนี้แล้วว่ายังไงเดี๋ยวต้องพักเบรกแล้ว
อ่ะ ถูกต้องเพราะว่าเบรกช่วงหน้านะจะมีคลิปดีๆของดาราในวงการมาฝากเช่นเดิม
จ้ะ ค่ะพักสักครู่ค่ะ
ครับ
นี่คือการเที่ยวด้วยกันครั้งแรก ของลูกที่เห็นหน้าเจ้านายมากกว่าแม่ หรืออาจจะเป็นการฮันนีมูนรอบสอง หรือพาเพื่อนไปพักจากเรื่องเศร้าๆ ลองหาเหตุผลดีๆ แล้วหันไปชวนคนพิเศษของคุณไปเที่ยวกันเถอะ กับโปรโมชั่น Summer Fly Summer Free บิน 2 คนพักฟรี 2 คืน จากบางกอกแอร์เวย์สเริ่มต้นที่ 5,500 บาท วันนี้ถึง 30 กันยายนนี้ ดูรายละเอียดที่ Facebook Fly Bangkok Air
มหาวิทยาลัยมหิดล ขอเชิญร่วมประกวดขับร้องเพลงกล่อมลูกสี่ภาค ในงานมหิดลวันแม่ ส่งผลงานได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 29 มิถุนายน 2555 ที่สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล ตำบลศาลายา จังหวัดนครปฐม โทรศัพท์ 02 800 2341
อ่า
อ่ากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะ
<laughs> ในช่วงที่2นะคะก่อนที่จะไปดูเรื่องคลิปวิดีโอที่อ่านเอามาฝากกัน
อ่าพี่ฝน พี่ฝนมีอะไรเอ
ใช่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็คือมีงานของเปิดตัวแถลงข่าว
่ย อ่า ของ
ของทางแกรมมี่เปิดตัวเจลีกก็คือลีกของญี่ปุ่น
แกรมมี่อืมอ่า อืม อืม
ทางแกรมมี่เขาก็ ไปซื้อลิขสิทธิ์มาก็จะได้ถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูกัน
อื ม ผ่าน satellite ใช่ไหมเอ่ย
GMMZ ใช่ GMMZ นะคะแต่ว่าเรื่องเจลีกเราไม่ค่อยสนใจเพราะมันไม่ใช่บันเทิง
อืม เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่การ
ใช่ก็คือที่
เข้าเรื่องเลย
ใช่ก็คือเรื่องที่ว่าพี่เสกบอกว่าอีก2 เดือนจะแบบว่า
อืม จะกลับมาแกรมมี่นะมันเป็นยังไงยังอะไรยังไงอย่างนี้
ใช่จะไปเซ็นสัญญา คนก็เลยไปถามทางอากูกันว่า
อืม
สรุปคือยังไงกันแน่ทาง
อืมอากูบอกว่าไงจ๊ะ
อากูบอกว่าไม่ทราบ
อ้าว
ให้โยนกลับไปที่พี่ติกิจโทมัส
งานเข้าพี่ตีอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> ตอนนี้
บอกว่าอากูบอกว่าตอนนี้คือไม่รู้เลยรู้แต่เรื่องแบบว่า GMMZ อย่างเดียว
อืม
เรื่องอื่นเรื่องเพลงไม่รู้เลยต้องไปถามพี่ติหมดเลย
โถอากูขา
แต่อากูเขาก็บอกว่าคืออย่างที่เขาเคยบอกมาตลอดนะคะว่าเขายินดีต้อนรับพี่เสกกลับมาแต่คือปัญหาก็คือ
เออ ครับ อื ม อืม
การต้อนรับพี่เสกกลับมาเนี่ย
ยังไงจ๊ะ
มันต้องมีกฎกติกาเพิ่มขึ้นนะเพราะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ก่อนหน้านี้ก็คือสัญญามันมีอยู่แล้วแต่ว่า
อืม อืม
มันมีการแหกสัญญากันขึ้นมาจนเกิดเรื่องราวใช
ก็เหมือนฉีกสัญญาไปใช่ไหม
่ จนเกิดเรื่องราวบานปลายใหญ่โตจนถึงทุกวันนี้คนก็เลยมองว่าในกรณีถ้าพี่เสกจะกลับมาทางแกรมมี่จะต้องมีกฎกติกามารยาทเพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะมิฉะนั้นคนก็จะมองว่าโอ้โห
เออ อืม จ้ะ สองมาตรฐานหรือเปล่า
ใช่ทำไมกับคนอื่นไม่ได้แต่ทำไมกับพี่เสกถึงแบบ
เออ เสก เป็นพิเศษอย่างนี้
ใช่
ยังไง
ทั้งที่แบบว่าก็ ถ้าเอาพูดตรงๆก็คือก็ทำผิดกฎอะที่แกรมมี่เคยตั้งไว้
ใช่ แล้วกฎไม่ใช่กฎธรรมดากฎร้ายแรงด้วยนะ
ใช่เขาก็เลยบอกว่า
เออ
แต่คือเรื่องนี้อากูก็โยนไปแล้วว่าต้องเป็นพี่ติกิจทองมาเขาเป็นคนจัดการทั้งเรื่อง เพลงเรื่องตางๆอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้คือเรื่องเพลงนะคะอากูเขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยต้อง
อืม่ เออรู้แต่แบบ GMM Z นะคะว่ากู
เรื่องฟุตบอลต้องไปถามว่าแบบว่ายังไงลีกเยอรมันลีกญี่ปุ่นยูโรอะไรอย่างงี้คือถามอากูจะรู้แต่ว่าตอนนี้เรื่องเพลงอากูไม่รู้เลยต้องไปถามพี่ติกิจทอมัสก็รอเดี๋ยวรอพี่ติออกมา
เออ โอเค โอเค มา
พูดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเพื่อความชัดเจนอ่ะมาถึงวิดีโอคลิปของเราดีกว่านะ
พูดอีกทีนึง อืม อ่ะ วิดีโอทิปที่เอามาฝากวันนี้เป็นแบบหวานแหววนิดนึงอารมณ์หวานแหวว
หวานแหวว เหมาะกับเราสองคนโอเค
ถูกต้องเพราะว่าเป็นมุมมองความรักของเราดาราศิลปินนะจ๊ะจะเป็นยังไงต้องไปติดตามชมในคลิปครับ
ค่ะ
ค่ะนิยามความรักของพี่นะคะก็ได้แรงบันดาลใจมาจากพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์เพราะว่าคุยกันในกองบ่อยมากว่าความรักคืออะไร ก็เลยได้คำสรุปว่าความรักเนี่ยคืออะไรที่ฉันรู้จักฉันรู้สึกได้ แต่ว่าฉันอธิบายไม่ถูก
แล้วสำหรับมากกี้แล้วความรักมีความสำคัญมากขนาดไหนคะ
ก็ ถือว่ามันก็เหมือนเป็นกำลังให้เราแบบว่าขับเคลื่อนต่อไปนะคะ มีกำลังให้เราทำงานต่อไป มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นกำลังหลักอีกอย่างหนึ่ง
เรียกว่าความรักนี่เป็นแรงบันดาลใจได้ป่ะคะกี้
เป็นได้นะคะก็
อืม
เรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็สามารถเอาความรักมาเป็นแรงบันดาลใจได้เหมือนกัน
แล้วถ้าเคยคิดเล่นๆไหมคะว่าถ้าชีวิตนี้ขาดความรักจะเป็นยังไงคะกี้
ก็คงจะแบบว่า เหี่ยวเฉาไม่รู้จะทำอะไรไม่เหมือนมันไม่มี
อืม อืม
เป้าหมายมุ่งหมาย
เรียกว่ามันก็ไม่มีพลังอะไรอย่างงี้ได้ไหม่
ใช ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มุมมองความรักผมนะครับก็
ครับ
เป็นสิ่งสวยงามนะครับ ก็เปรียบเสมือนดอกไม้นะฮะก็เป็น
อืม
สิ่งที่เราเนี่ย มีไว้ก็ดูสวยงาม
อื
ดูชื่นชม แล้วก็ถ้าเราจะปลูกไว้
ม
ก็เราก็ต้องรดน้ำพรวนดินก็เหมือนความรักครับผมก็ถ้ามีความรักก็อบอุ่นมีความสุขแล้วก็เป็นกำลังใจครับผม
อยากจะถามว่าเป็นดอกอะไรจ๊ะ
ดอกกุหลาบนะครับความรักก็เป็นดอกกุหลาบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น
ทำไมต้องดอกกุหลาบ
สีแดงสีชมพูสีเหลืองทุกอย่าง กุหลาบ
อืม
แทนความรักอยู่แล้วครับหลายๆคนเข้าใจครับผมก็คิดว่าดอกกุหลาบนี้เป็นสื่อความรักได้ดีที่สุดครับ
อืม อืม โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ค่ะสำหรับนิยามความรักนะคะก็มองว่าความรักเนี่ยคือเหมือนกับแบตเตอรี่รถยนต์นะคะคือเหมือนกับว่าสมมติเวลาที่เราขับรถไปเนี่ยนะคะ แบตเตอรี่ก็จะเป็นพลังงานที่ทำให้รถยนต์มันขับเคลื่อนได้แล้วเวลาที่รถอ่อนแรงเนี่ยเราก็ต้องชาร์จแบตใช่ไหมคะก็เหมือนกับความรักอะค่ะที่เวลาที่เรามีพลังมากๆเนี่ยความรักก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้เรามีกำลังใจมีแรงที่จะทำงานต่อไปนะคะแต่เมื่อไหร่ที่เราอ่อนแรงลงเนี่ยก็จะต้อง เหมือนกับว่าเราก็ต้องชาร์จแบตเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบตตัวนี้ก็จะมาช่วยกับเพิ่มกำลังใจแล้วก็เพิ่มให้เรามีความสุขมีแรงมีกำลังที่จะใช้ชีวิตต่อไปอะไรเงี้ยให้ความรักเป็นตัวขับเคลื่อนค่ะ
พี่ก้อยเคยคิดไหมคะว่าถ้าชีวิตหนึ่งขาดความรักไปอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นยังไงคะพี่ก้อย
ถ้าชีวิตหนึ่งขาดความรักไปค่ะ ก็ว่าโลกนี้คงอยู่ไม่ได้เพราะว่า จริงๆแล้วโลกที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันถูกหมุนอยู่ด้วยความรักค่ะคือความรักเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้โลกยังคงหมุนไปแล้วจริงๆแล้วมันก็เป็นเหมือนกับดาบสองคมด้วยคืออย่างสงครามเนี่ยมันก็เกิดขึ้นด้วยความรักแล้วมันก็จบลงด้วยความรักทุกอย่างมีเกิดแล้วก็มีดับไปทั้งสิ้นแต่ว่าความรักก็ยังคงอยู่
ครับ
ครับก็สำหรับมุมมองความรักของผมนะครับก็เป็นแบบเป็นอะไรที่แบบสบายๆเป็นอะไรที่แบบ
อืม
เข้าใจกันแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆให้กันมีแต่แบบรอยยิ้มให้กันแค่นี้ก็พอใจแล้วครับ
อืม อื ม เคยเจอแบบมุมมองความรักแบบของเราโดยตรงมาบ้างไหม ในชีวิตจริง
ก็ไม่เคยเจอนะครับรออยู่วันทุกวันนี้ก็ยังรออยู่ครับ
อืม อืมรอใครจ๊ะ
ไม่ได้รอใครครับก็เรื่อยๆครับผม
อืมโอเคก็ใสๆเบาๆเนาะโอเคครับ
นะ
นิยามความรักของแพทใช่ไหมคะก็เป็นความเข้าใจนะคะความเอื้ออาทรดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็ให้อภัยค่ะ
อืมแล้วสำหรับพี่นัทแล้วให้ความสำคัญกับเรื่องความรักมากขนาดไหนคะพี่นัท
ก็ความรักมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแพทคิดว่าความรักเป็นสิ่งที่ดีแล้วควรจะดูแลทะนุถนอมเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นความรักของครอบครัว คนรอบข้างหรือว่าให้กับ ทุกอย่างที่อยู่รอบข้างเรานะคะสิ่งแวดล้อมทุกอย่างก็คือเป็นความรักได้หมดนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญของเราเพราะว่าเราอยู่ด้วยได้กันด้วยความรักนะคะ
ความรักของพี่นัทถือว่าเป็นแรงขับเคลื่อนทุกอย่าง
ค่ะใช่ค่ะความรักมันก็เป็นเรื่องของการที่เราจะทำอะไรต่อไปได้นะคะ
ค่ะ
มุมมองความรักของแพนเหรอคะก็ จริงๆความรักเป็นอะไรที่สวยงามอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราน่าจะได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักมันในให้เป็นมุมที่ดีมากกว่าก็
อืม
แพนว่าทุกคนคงมองหาความรักที่ดีความรักที่มั่นคงแล้วก็ความรักที่เป็นเหมือนของกันและกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงเป็นแบบนั้นแต่ในความจริงแล้วแพนว่าคนทุกคนไม่มีใคร
อืม
perfect แล้วก็ไม่มีใครดีหมดเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปตามหาคนที่เขามาเติมเต็มในส่วนของเราแล้วก็เข้าใจในส่วนที่ซึ่งกันและกันนะคะ
อ่าเป็นยังไงล่ะแต่ละคนนะสรรหาความมุมมองความรักนะ
ซึ่งแต่ละคนก็ดูความรักหวานกันนะก้อยรัชวินก็มีข่าวว่ามีหมอดู
อืมกับพี่ตู น
บอกว่าแบบคู่นี้จะมีฟ้าแลบแต่ก็คือหมายถึงฟ้าแลบคือหมายถึงแต่งฟ้าแลบ
อืม แต่งงาน <laughs> ไม่ใช่แบบ
แต่งฟ้าแลบ
<laughs>
แต่คือตัวคือเท่าที่รู้จักนิสัยพี่ตูนคงไม่มีฟ้าแลบหรอกก็คือ
ยังไงต้องบอกต้องกล่าวแหละเนาะ
คงมีบอกต้องมีบอก
อย่างในคลิปก็มีแพนเค้กนะก็กำลังหวานแหววเลยทีเดียว
ใช่แพนเค้ก ก็ความรักเขาก็ดูสีชมพูนะ
ความรักของเขาเป็นการให้โดยไม่หวังอะไรอย่างนี้ไม่รู้ว่า นะ
มัน ช่างเป็นความรักที่
ลึกลับซับซ้อนเหลือเกินนะคะ
น้องมากกี้ก็
มากกี้ก็น่ารักน้องแต้วก็แบบตอบได้ดีมาก
ใช่ซึ่งตอนนี้คือความรักของแต้วเขาก็หวานนะ
อืม
เพราะว่า
ใช่
ต้นกลับมาแล้ว
เออ
กลับมาอยู่แล้ว แล้วก็
คอนเสิร์ต
จะเห็นภาพปาปารัสซี่แต้วกับต้นเยอะหน่อยนะ
คนอีกคนหนึ่งก็คือออฟชนะพลนะ
เออความรักของหนุ่มคนนี้มันลึกลับซับซ้อนนะเราอยากรู้นะ
เป็นดอกกุหลาบเป็นดอกกุหลาบแต่ว่าตัวจริงตัวตนผู้หญิงของเขาต้อง จะเป็นใครเราก็ต้องไปติดตามกันดูแต่ว่า ช่วงนี้ของเราก็หมดเวลาลงแล้วเนาะ
หมดเวลาแล้ววันนี้นะ
อย่างรวดเร็วนะ
ค่ะวันนี้คงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ